อันนี้พ่อจริงๆอันนี้แม่จริงๆอันนี้จีนเอง ใช่ เดี๋ยวต้องไปดูอัลบั้ม อันนี้จีนเองไม่น่าโตเลยเนาะ นั่งตัดต่อคลิปเป็นอาทิตย์ยังสู้ลุงพลกินข้าวไข่ดาวไม่ได้ เขานั่งตัดต่อกันแทบตายลุงพลนั่งกินข้าวอยู่หลังสวนจินนั่งอยู่ในโรงสีด้วยอะ โรงสี jinny yyamroll แม่นั่งสีข้าวอยู่ในโรงสีที่บ้าน ถ่ายโดยตาสมชัย เดี๋ยวลงคลิป เดี๋ยวให้แม่สีข้าวให้ดูแล้วก็ถ่ายตาสมให้ตาสมชัยถ่าย เดี๋ยวให้ดูอันนี้ด้วยนี่อันนี้สวนสวนที่บ้าน อันนี้สวนที่บ้านคุณยายค่ะอันนี้สวนอะไรไม่รู้อันนี้กระเจี๊ยบเหรอไม่รู้อ่ะนี่คืออ๋อต้นเออว่ะ พอ พอแม่งเลย จริงเข้าใจละการที่ผู้ใหญ่เขาตั้งแคปชั่นอ่ะเขาจะตั้งแคปชั่นที่เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นที่จดจำ ก็คือต้นกระเจี๊ยบกินได้ถ้าให้ตาสมชายไปสู้กับตาพลอ่ะจินเชียร์ตาสมชายว่ะ ตรงตัว เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูรูปจินดีกว่าวะ นี่ jinny หนึ่งหุ้ยมันจะมีรูปโป๊ปะเนี่ยเดี๋ยวฉันขอเซ็นเซอร์ดูก่อนเช็ค ใช่จริงๆด้วยมีรูปโป๊จริงด้วยแม่จ๋าพ่อจ๋าเอารูปหนูโป๊ลงได้ไงอ่ะเอามามานี่ไม่มีละ นี่ไม่มีละอุ้ยอุ้ย ทาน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 ตะกี้ทานหก กุมภาพันธ์สองพันสี่สิบหนูอยากขับรถจัง ป้าป้าเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะ เวลาเขาลงรูปเขาจะมีแคปชั่นหรือว่าลงเวลาลงแบบวันตลอดอะแล้วตอนนี้ขับรถได้ยังขับไม่เป็น <laughs> นี่เห็นไหมเขาเขาเขาจะแบบเขียนเวลาไว้ตลอดเลยอะ อันนี้อันนี้อันนี้ใครไม่รู้จำไม่ได้ นี่ทุกคนใครบอกนี่ไงจินมีหลักฐานแล้วทำไมจินนอนกลนจินนี่นี่เลยจินจินน่ะ เป็นเรื่องกล่องเสียงตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนี่นี่เลยเหมือนผู้ชายเลยเหรอก็เด็กอะเด็ก jinny สมัยออนะมันก็ออเกินไปวะก็คือ ก็คือเพิ่งออกมาเลยอะแค่แปดเดือนก็ต้องนำลูกเข้ารักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพถนนเพชรบุรีตัดใหม่ด้วยโรคไวรัสลงกล่องเสียง โอ้ยดูนี่จินเกือบตายอะต้องมีเครื่องช่วยหายจงหายใจด้วย ดีนะจินไม่ตายอะ ตอนนั้นเออจินมีเรื่องละจินจินจินมีเรื่องจะเล่าทุกคนโหเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาม่าเล่าเราก็ขำ ก็คือตอนที่แม่จินไปฝากท้องใช่ปะหมอก็โอเคเรียบร้อยแล้วพอใกล้จะคลอดเท่านั้นแหละตอนนั้นน่ะแม่ยังไม่ปวดท้องเออตอนนั้นแม่แบบชิลมากกำลังแบบลันลาลันลากับปาใช่ไหม มามาเล่าให้ฟังแต่หมอบอกว่าหมอต้องรีบไปต่างประเทศ <laughs> อ่า อ่าคราวนี้ละหมอบอกว่า เออคุณน้ำฝนครับคุณต้องมาคลอดก่อนกำหนดนะคะ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการฉีดยาเร่งให้ลูกออกมาเร็วกว่าเดิมนะคะผม เออเสร็จ แล้วแม่ก็ อ๋อ มัน มันจะไม่อันตรายต่อ ต่อเด็กในท้องใช่ไหมคะ อย่างงู้นอย่างนี้ จิน จินออกมาเหมือนเป็นโปลิโออ่ะ ไม่รู้ว่ามีรูปหรือเปล่า พ่อ พ่อจินเล่ามานะว่า ลูกออกมาเหมือนเป็นเด็กโปลิโออ่ะ แบบเหมือนแขนขาแบบ แขนขาเล็ก แล้วก็ตัวแบบเหลืองๆเป็นดีซ่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พ่อจินเล่าให้ฟังว่า จินเหมือนจะตาย <laughs> ก็เลยต้อง ก็เลยต้องเข้าเครื่องอบที่โรงพยาบาลนะแบบนานมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าหมอจะหนีเที่ยวหรือเปล่าหมอไม่รู้รีบไปไหนอ่ะ คือแม่แม่ก็เล่าไปขำไปใช่ไหมบอกว่าคิดว่าจินอาจจะไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบแบบเออให้จินอย่าตายเหอะ จินเกือบตายแล้วล่ะ อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนอุ้ยดูได้ไหมมันไม่โปใช่ไหม นี่ <laughs> หมอจำเป็นต้องไปเมืองนอกขอให้คลอดก่อนทั้งทั้งที่ไม่ปวดท้อง <laughs> นี่นี่นี่ พ่อ พ่อจะเขียนไว้พ่อจะเขียนไว้ แม่ไงอย่าให้รู้นะเจ็ดแม่หมอคนไหนเนี่ยโรงพยาบาลไหนเนี่ยมันเลี้ยงคอเลย พ่อบ่นเลยดูเห็นไหมเห็นไหมแบบตัวเล็กตัวเล็กมาก แล้วคือแบบเหมือนเป็นโปลิโออ่ะดูดิเห็นไหมน้ำหนักแค่สองจุดเก้ากิโลอ่ะ พองี้เปล่าโตมาเลยสมองขาดขาดเกินเกิน ต่อยกับพี่ปะสำเนียงไหนเมื่อกี้อ๋อสำเนียงโมโหค่ะใช่ใช่สำเนียงโมโห นี่ อ๋อโรงพยาบาลราชวิถีนะเกิดได้สองวันที่โรงพยาบาลราชวิถีผ่านมาสิบห้าปีหน้าไม่ไม่เปลี่ยนเลย <laughs> นี่นี่ว่าฉันหน้าเหมือนหมาเหรอหมาแบบเด็กเด็กตู้มู่เหรอ อันนี้ตอนอยู่ในท้อง เคเค ไม่ <laughs> ตอนแรกตอนแรกจินไม่ได้คิดอะไรอ้าวหนูเป็นหมาเหรอ <laughs> นี่เออถ่ายนึกว่าแบบมาม่าถ่ายรูปคู่กับ jinny <laughs> อ๋ออยู่ในท้อง <laughs> อย่างชอบเลยว่ะวิวัฒนาการ <laughs> เอ้ยโตมาเป็นอย่างนี้นะทุกคนโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ม้า ป้าป้าถ่ายอะไรเนี่ย อ๋อ พากันไปเดินเล่นที่สวนนกชัยนาทที่อยู่ที่ยืนอยู่ข้างๆนี่ไม่ใช่น้อง jinny นะ โอเคโอเคนี่แหละอันนี้ jinny เอง Evil of Jinny ใช่ <laughs> เกิดออกมาวันศุกร์ที่สิบสี่มิถุนาเวลานี่ไงทุกคนจินรู้แล้วว่าจินเกิดเวลาอะไร บ่ายสามครึ่งทุกคน ทุกคนจินเกิดบ่ายสามครึ่งจินเคยโทรหาแม่ใช่ไหมโทรหาแม่บอกว่าม้าหนูเกิดกี่โมงอะม้าบอกว่าศูนย์จิบัตรศูนย์จิบัตรจินหายไปแล้ว <laughs> จินจิม้าม้าว่าไงนะหนูหนูไม่มีหนูไม่มีศูนย์จิบัตรหรอ แม่เอ้ย ไม่มีใครรักหนูเลยขนาดแม่ยังไม่รักเลยทำไมทำหน้าอย่างนั้น หน้าหน้าก็คือแบบ what the fuck <laughs> เอ่อออกมาทีแรกเหมือนเด็กเอธิโอเปียเลยครับนึกว่าไม่ใช่ลูกผม <laughs> บราว พ่อบอกว่าพ่อยังไม่เอาเป็นลูกอะคิดดูคือคือพ่อเห็นหน้าแล้วแบบตัวไรนี่ นี่ใช่ลูกพ่อไหมนี่ <laughs> พ่อคิดถูกแล้วเหรอไม่ใช่ไปหยิบคนมาผิดนะนี่ใช่อันนี้ใช่ลูกพ่อป่ะวะไม่มีสูติบัตรอีกก็คือไม่รู้ละฉันเป็นลูกใครกันแน่ เกินไปเกินไปแล้ว jinny เกินไป โกนหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมบวช <laughs> อะไรเนี่ยหน้าทำไมหน้าจินแบบเอาเรื่องตั้งแต่เด็กเลยวะ นี่เริ่มน่ารักแล้วทุกคนเริ่มแบบ เริ่มหน้ามันเคี้ยวเริ่มแบบ เริ่มเล่นลิ้น <laughs> เล่นลิ้นตั้งแต่เด็กเลย <laughs> เฮ้ยป้าจินน่ารักเกินเออป้าชอบเอารูปเก่าๆแล้วก็เอามาสแกนใช่ไหมคืออันนี้จะเป็นแบบ เป็นกล้องฟิล์มแล้วก็เอามาสแกนลงคอมพิวเตอร์ ใช่จินมีแก้มตั้งแต่เด็กเลยนะ ฮ่าฮ่ารู้สึกว่าโตไวดีจังแฮะ <laughs> ป้าป้าจะด่าหนูว่าอ้วนใช่ไหมป้าพูดมาตรงๆ ป้าบอกหนูมาเลย ว่าป้าจะด่าหนูว่าอ้วนใช่ปะ แม่พาไปวัด <laughs> ทำไมหน้าจินแบบ เข้าวัดเหรอ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมา
โอ้ยูฮูหนูสี่เดือนแล้วค่ะ <laughs> เฮ้ยทุกคนภาษาภาษาไทยวรรณคำกับป๊าป๊านะคะนะคะ สี่ยูฮูสี่เดือนแล้วนะคะ นะคะแบบนะคะแบบเป็น เอ็ม ซี อ่ะนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะยูฮูหนูสี่เดือนแล้วนะคะ พ่อลูกคนนี้เลี้ยงด้วยมือผมมาห้าเดือนแล้วนะเชเคขิง รู้จินรู้แล้วจินรู้แล้วจินติดนิสัยขิงมาจากใคร พ่อจินเองอะขนาดขนาดพ่อจินแบบขิงว่าเฮ้ยเลี้ยงลูกมากับมือครับว่าสั้นอะไรเงี้ยเลี้ยงลูกมากับมือว่าสั้นเออ จินแบบ <laughs> หน้าจิน หน้าจินแบบ หน้าจินแบบ ฮลอยโหลจินว่าจินเป็นคนหน้าเดียวอะทุกคนนี่คือแบบอาม่าก็ชื่นชมหลานจังนี่เจ็ดเดือนแล้วนะนี่อันนี้อาม่าจินะเอ้ยรูปนี้น่ารักอะทุกคนรูปแบบ รูปมาก่อนแบบยุค เอ็ม เอส เอ็น อะยุคที่กำลังแบบจือปากอะจินจินเป็นคนนำเทรนนะแบบแบบ จือปากถ่ายรูปมาทุกคน จินเอง จินเป็นคนนำเทรน ตัวไอ้เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย ตัวแค่เนี้ย <laughs> ป๊าป๊าติดเพลงใช่ไหม ทำไมเห็นหน้าพ่อจินแล้วนึกถึงชัดชาติเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็น นอนแล้วก็นอนแล้วให้เขาลาก อ๋อนี่อันนี้เป็นรถเลื่อนนะคะ ขี้เกียจตั้งแต่เด็กเลย มีเครื่องช่วยเลี้ยง โอ้โหซูม ป๊าป๊าหนูรู้ว่าป๊าอยากจะบันทึกรูปหนูไว้ แต่คือป๊าไม่ต้องซูมหนูขนาดนี้ก็ได้ปะคือหนูรู้ว่าหนูตัวเองว่าหลับ หนูก็รู้ หนูก็รู้ว่าหนูหลับ <laughs> ป๊าก็ไม่ต้องซูมให้หนูแบบน้ำลายยืดขนาดนี้ นี่คือแบบลงในอัลบั้มให้ทุกคนเห็นนะเว้ยใน Facebook นึกนึกแล้ว ไม่รู้ ทุกคน ขนาดขนาดพ่อจินยังถามเลยว่าจินเกิดมาทำไม แล้วจินล่ะทำไมไม่ตั้งคำถามกับตัวเองล่ะ ว่าทำไมจินถึงเกิดมา จินก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมีคอมเมนต์จากคุณพ่อด้วยนะคะ อายุสิบห้าแล้วเขายังไม่รู้เลยว่าอยากเป็นอะไร โอ้โห โห เจ็บกระดองใจ โอ้เจ็บกระดองใจเหลือเกินตอนนั้นพ่อได้ถามแน่ๆเลยว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ตอบไปด้วยความภูมิใจกับป๊าป๊าว่าอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ ป๊าถามว่าทำไมถึงอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ หนูก็ตอบไปว่า มันน่าสนุกดี ป๊า คือป๊าว่างมากเลยนะ นี่นี่คือ นี่คือจินว่าจินว่าง จินว่าจินว่างแล้ว แต่คือป๊าว่างกว่า ตรงที่ป๊ามานั่งแอบดูจินเล่นน้ำลายตัวเอง ทุกคนเข้าใจปะ คือคือจิน คือจินว่าจินว่างแล้วตอนเด็กๆอะแต่คือตอนตอนป๊าหน้าป๊าน่าจะว่างกว่าจิน เพราะว่าป๊าจะเห็นทุกการกระทำของจินเลย ว่างจริง ว่างเกิน ว่างเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ นกพิราบพาไปเที่ยวนกพิราบ ดีนะตอนนั้นไม่เป็นไข้หวัดนกไอเวนเลยป๊าป๊ารู้ไหมว่าไข้หวัดนกเริ่มระบาดแล้วช่วงนั้น <laughs> หนูไม่ หนูยังไม่ตายนะใช่ไหมหนูยังไม่มีเชื้อโรคใช่ไหม <laughs> โดนนกลุมไอเวนเลย ให้ลูกลองใส่แว่นว่าชอบหรือเปล่า ฮันแน่ ฮันแน่ เล่นหูเล่นตานะ เล่นหูเล่นตานะ ฮันแน่ ขึ้นดีๆลูกเดี๋ยวตกอะย้อนมาถามพ่อ พ่อถ่ายดีๆนะเดี๋ยวหงาย <laughs> ป๊า ป๊าถ่ายดีๆนะ เดี๋ยวหงาย <laughs> ลูกลูกตั้งใจขึ้นอยู่แต่พ่ออะดูบันไดด้วยเดี๋ยวหงายนะ คือพ่อก็จะถ่ายทุกอย่างเลยปะเนี่ย พยายามเข้าเข้าอะไรพยายามเข้าเดี๋ยวก็ถึง โอเค โอเค พยายามเข้า ไม่ไหวก็พักก่อน <laughs> โอเค ป๊า ป๊าหนูว่าป๊าไม่มีอะไรทำแล้ว ป๊า ป๊าทำอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห ศิลปินสุดๆ เพลงพี่ตูนขึ้นมาเลย เรือเล็กควรออกจากฝั่ง ไอเวนเอ้ยนั่งมือเป็นไอ้นี่เลย นั่งมือเป็นนางเอก เอ็ม วี เลยเชเคอารมณ์ศิลปินจัดๆเล่นทรายดีกว่าเชเค เฮียแจ็คมาเล่นเป็นเพื่อน ทำให้ชอบแล้วจากไป <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ friend zone อันนี้จะเป็น brother zone my brother zone อันนี้พี่อันนี้เป็นพี่ชายจินเองนะ เป็นลูกพี่ลูกน้องจิน รักในวัยเยาว์นะคะ พี่น้องไม่ร้องนะคะ <laughs> จินจินไม่เข้าใจว่าพ่อจะคิดอะไรอยู่กับการที่ตั้งแคปชั่นแบบนี้จินงงเล่นคนเดียวก็ได้ <laughs> ชอบ energy พ่ออะคือคือพ่อคือตอนแรกเฮียแจ็คมาเล่นเป็นเพื่อน โอเค ชอบชอบทำให้ชอบแล้วจากไป <laughs> เล่นคนเดียวก็ได้ <laughs> ป้า ป้าหนูเหงาขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เล่นคนเดียวก็ได้